สวัสดีครับ พามาเบิ่งหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กครับ จากตอนหน้าฝนที่ผมเคยเสียบห่างๆ ไว้ในป่าหญ้าเนเปียครับ เส้นเดียวเสียบไว้ระยะ 30 ถึง 40 เซนครับ ตอนนี้ลามถึงกันเบิดแล้วครับ เนเปียยุบไป หญ้าหลงขึ้นมาแทนครับ อย่างงามเลย อย่างงาม อย่างหนาเลยครับ จากที่ห่างๆ นี่ครับ กอหนึ่ง กอใหญ่ๆ เขาลามจอดกันเบิดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งตัวมันสั้นๆ ครับ ที่มันยังเป็นกออยู่ กอไผกอมัน ที่ยังบ่ทันได้ยาว นี่ครับ ที่เสียบไว้ หนึ่งกอ หนึ่งกอ หนึ่งกอเกิดขึ้นจากหนึ่งเส้นครับ ทางนี้ยังมีหญ้าเนเปียหลายอยู่ครับ มันเลยบังแสงหญ้าหลง หญ้าหลงเลยบ่ทันได้ขึ้นสนิทกัน ทางนี้แสงได้เต็มที่ครับ อย่างหนาเลยครับ ลำต้นอ่อนๆ งัวกินดีๆ ครับ กินเบิดเลย ถึงจะตัดแก่ส่ำใดก็ม้วนๆๆๆ ใส่กินนำกันเลย โอ้ ถืกใจหลายครับ ทางนี้ถืกขี้ไก่ครับ ตัดแล้วครับส่ำนี้ มีแต่กอใหญ่ๆ หนาๆ กินดีครับ ลองหามาปลูกเบิ่งครับ หญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก